สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ EP ที่ 57 วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระเหรียญ2เหรียญนี้นะครับ ครับสำหรับพระเหรียญที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์หน้าเดียวออกปีพ.ศ. 2497 ซึ่งพระเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้าที่ออกปีพ.ศ. 2497 แต่ว่าพระเหรียญรุ่นนี้นะครับจะพบเจอได้น้อยกว่า แล้วก็มีหมุนเวียนในสนามพระเครื่องน้อยกว่าพระเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้านะครับ แต่ว่าในด้านของความนิยมแล้วเนี่ยพระเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้าจะได้รับความนิยมมากกว่านะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าด้วยเหตุที่ว่าพระเหรียญรุ่นนี้พบเจอน้อยกว่านะครับ แล้วก็มีหมุนเวียนในสนามพระเครื่องน้อยกว่าทำให้มีการ เปลี่ยนมือกันเนี่ยน้อยกว่าเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้านะครับ เลยทำให้พระเหรียญรุ่นนี้ที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้นะครับ ได้รับความนิยมน้อยกว่านะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าพระเหรียญรุ่นนี้ พบเจอได้น้อย แล้วก็มีหมุนเวียนในสนามพระเครื่องน้อยเนี่ยทำให้มีผู้เล่นหลาย ๆ ท่านนะครับ เชื่อว่าพระเหรียญรุ่นนี้ไม่มีการจัดสร้างขึ้นจริงในปีพ.ศ. 2497 ซึ่งความเชื่อตรงนี้ผมต้องขอค้านเลยนะครับ เพราะว่า พระเหรียญ รูปทรงรูปแบบแบบนี้นะครับ หรือว่าพิมพ์แบบนี้เลยนะครับ มีการจัดสร้างขึ้นในหลาย ๆ วัดเลยนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2490 กว่าเป็นต้นมาจนถึง 2,500 ต้น ๆ นะครับ เพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีหลาย ๆ วัดนะครับ ใช้บล็อกหน้านะครับ บล็อกเดียวกับเหรียญ รุ่นนี้เลยนะครับ จะต่างกันเพียงบริเวณด้านหลังหรือบล็อกหลังเนี่ยเขาจะระบุชื่อวัดชัดเจนนะครับ หรือบางองค์ก็ระบุชื่อหลวงพ่อเลยนะครับ แล้วก็มีระบุพ.ศ. ด้วยนะครับ ซึ่งพ.ศ. ที่ระบุเนี่ยก็ต่ำกว่าปี 2500 ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมคิดว่าในยุคนั้นเนี่ย หลาย ๆ วัดเนี่ยได้จ้างโรงงานนะครับ โรงงานเดียวกันในการผลิต พระเครื่องนะครับ ทำให้พระเหรียญในแต่ละวัดเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกันหรือเหมือนกันนะครับ เพราะว่า คนแกะ ชิ้นงานนะครับ หรือว่าช่างที่แกะชิ้นงานเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันนะครับ เนี่ยด้วยเหตุผลตรงนี้นะครับ ผมต้องขอค้านเลยนะครับ ถ้าหากมีคนเชื่อว่าพระเหรียญรุ่นนี้ไม่มีการจัดสร้างขึ้นในปี 2497 ซึ่ง ผมคิดว่าการเล่นพระแบบไม่วิเคราะห์อะไรเลยนะครับ แต่ว่าไปฟังคนอื่นเขาเล่าต่อกันมานะครับ ไม่ได้วิเคราะห์ที่ชิ้นงานเลยนะครับ แล้วก็ไปฟังคนอื่นเล่าต่อกันมา ซึ่งคนอื่นเนี่ยบางทีก็เกิดไม่ทัน รู้จริงบ้าง ไม่รู้จริงบ้างนะครับ ก็ พูดมาแล้วก็เล่นตามๆกันมา ผมคิดว่าการเล่นพระอย่างนั้นไม่น่าจะถูกต้องนะครับ การเล่นพระที่แท้จริงที่ถูกต้องเนี่ยเราควรจะ พิจารณาจากชิ้นงานนะครับ พระแท้ก็ต้องแท้ที่ชิ้นงาน เก๊ก็ต้องเก๊ที่ชิ้นงานนะครับ อย่างพระองค์ที่ผมถืออยู่เนี่ย ผมเชื่อโดยสนิทใจเลยว่ามีการจัดสร้างขึ้นนะครับ ในช่วง ปี 2490 เป็นต้นมาจนถึง 2500 ต้นๆ อย่างแน่นอน เพราะว่าลักษณะชิ้นงานแบบนี้ พบเจอในหลายๆวัดนะครับ อันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ มี mindset ในการเล่นพระแบบที่ผมอธิบายไปนะครับ คือการเล่นพระเนี่ยเราต้องวิเคราะห์นะครับ ไม่ใช่ว่า เซียน A บอกมาว่า ไม่มีการจัดสร้าง แล้วเราก็เชื่อเขานะครับ คือเพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า บางทีคนที่บอกเราเนี่ย เขาก็เกิดไม่ทันนะครับ เขาก็ไม่ได้อยู่ในวาระการสร้าง เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ทุกเรื่องไม่ได้นะครับ เขาก็เล่นๆตามๆกันมานะครับ เซียน A อาจจะไปฟังเซียน B พูดมา แล้วเซียน B ก็ไม่เคยมีของ นะครับ พอไม่เคยมีของก็บอกว่าเอ้ยไม่มีการจัดสร้างพระเก๊พระอุปโลกโดยที่ไม่ได้ดูชิ้นงานเลยนะครับ ว่ามันทันยุคไหมยุคนั้นมีการจัดสร้างรูปแบบนี้ไหม และลักษณะชิ้นงานเนี่ยมันเก๊หรือมันแท้อย่างไรนะครับ ซึ่งการเล่นพระอย่างนั้นนะการเล่นพระด้วยหูนะครับ การเล่นพระด้วย ไม่คิดวิเคราะห์เลยนะครับ เป็นการเล่นพระที่ผิดนะครับผม โอเคครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิจารณาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันว่ามีหลักในการพิจารณาเก๊แท้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีจุดตรงไหนบ้างที่เราจะดูได้ว่าเป็นพระแท้นะครับ ครับ อันนี้ผมพูดพร่ำเยอะไปละ ก่อนที่ผมจะพิจารณาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเนี่ย ผมขอบอกข้อมูลสำคัญและเป็นข้อมูลเบื้องต้นนิดนึงนะครับ คือพระรุ่นนี้นะครับ เท่าที่ผมพบเจอนะครับ บล็อกหน้าจะมีอยู่2บล็อกนะครับ บล็อกหน้าจะมีอยู่2บล็อกนะครับ วิธีการแยกพิมพ์ของผมนะครับ ก็คือเพื่อนๆดูที่ปลายจมูกนะครับ จดจำปลายจมูกไว้นะครับ อันนี้คือบล็อกปลายจมูกแหลมนะครับ ปลายจมูกแหลมอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือบล็อกที่1นะครับ ส่วนอันนี้เป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ อันนี้เหรียญจะสึกหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปหารูปของ คนอื่นนะครับ มาขึ้นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เทียบให้เห็นชัดๆเลยว่า รุ่นนี้มีอยู่2บล็อกนะครับ คือบล็อกหน้าปลายจมูกแหลมกับปลายจมูก ไม่แหลมก็คือเป็นปลายจมูกตัดตรงนะครับ องค์นี้จะสึกหน่อย แต่ว่าจะมีบล็อกอื่นอีกหรือไม่ อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะ แล้วก็ผมไม่ ตัดสินว่าพระองค์นี้มีแค่2บล็อกนะครับ เพราะว่าผมเกิดไม่ทัน ผมจะไม่ให้ข้อมูลมั่วๆนะครับ อะไรที่ผมรู้ก็บอกตามที่รู้นะครับ ไม่รู้ก็ไม่บอกไม่รู้นะครับ เนี่ยบล็อกหน้ามี2บล็อกนะครับ มีบล็อกปลายจมูกแหลมกับบล็อกปลายจมูกตรงนะครับ คือไม่แหลม นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเทียบให้ดูเลย เอารูปของคนอื่นมาใช้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นรูปของพี่ๆท่านใดนะครับ ผมต้อง ขออภัยนะครับ แล้วก็ขอยืมมาใช้นะครับ เพื่อการศึกษาพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นการเผยแผ่บารมีองค์หลวงพ่อโสธรด้วยนะครับ โอเคครับ ให้เพื่อนๆจดจำไว้นะครับ บล็อกหน้ามี2บล็อกนะครับ คือบล็อกปลายจมูกแหลมกับบล็อกปลายจมูก ไม่แหลมนะครับ หรือปลายจมูกตัดเรียบตรงนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูรูปนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยปลายจมูกไม่เหมือนกันนะครับ แยกได้2บล็อกนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้มี2บล็อกเช่นเดียวกันนะครับ เท่าที่ผมพบเจอนะ มี2บล็อก นะครับ บล็อกที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเรียกว่าหลังยัน5หนังสือโค้งนะครับ คือคำว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ย จะโค้งแบบนี้นะครับ อีกบล็อกหนึ่งคือหลังยัน5หนังสือตรงนะครับ คือมียัน5เหมือนกัน แต่คำว่าหลวงพ่อโสธร จะไม่โค้งนะครับ จะตรงนะครับ ซึ่ง ทั้งสององค์ที่ ผมนำมา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ย เป็นบล็อก หลังเดียวกันนะครับ คือหลังยัน5หนังสือโค้งนะครับ แบบนี้เรียกว่าหลังยัน5หนังสือโค้งนะครับ ส่วนบล็อกหลังยัน5หนังสือตรงเนี่ยผมไม่มี เดี๋ยวผมก็ขอยืมรูป คนอื่นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูรูปที่ผมขึ้นให้นะครับ เทียบกันนะครับ เนี่ยบล็อกด้านหลังจะมีอยู่2บล็อกเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็คือหลังหนังสือโค้งกับหลังหนังสือตรงนะครับ แต่ว่าจะมีบล็อกอื่นนอกเหนือจากนี้หรือไม่ หรือว่ามีเท่านี้อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมเกิดไม่ทัน นะครับ ก็ถ้าหากว่ามีแตกต่างจากเนี้ย ก็ต้องนำชิ้นงานมาเทียบกันแล้วว่าตรงยุคหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ ทีนี้ ในส่วนของบล็อกหลัง ยัน5หนังสือตรงเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะพบเจอใน เหรียญที่บล็อกหน้าเป็นบล็อกจมูกตัดหรือจมูกไม่แหลมนะครับ ปลายจมูกไม่แหลมนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรู้มานะ ทีนี้ วิธีการดูนะครับการดูเก๊แท้นะครับอย่างแรกเลยเราดู basic ก่อน basic นะครับเราก็ใช้ basic ในการดูพระเหรียญทั่วไปนะครับคือ1นะครับเหรียญต้องไม่บวม นะครับเราก็พลิกมาดูเนี่ยเหรียญบวมไหมถ้าเหรียญมันบวมเนี่ยมันจะมี นูนเหมือนหลังเต่าขึ้นมานะครับเนี่ยเหรียญไม่บวม นะครับ เข้าข้อแรกละต่อมาที่เราต้องดูคือ ผิวเหรียญเรียบตึงหรือเปล่านะครับ ความเรียบตึงของผิวเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับดูจุดที่ต่ำที่สุดหรือพื้นองค์พระนะครับ ดูจุดที่ต่ำที่สุด ถ้าหากว่าเหรียญไหนนะครับมีเส้นแผ่กระจายหรือเส้นรัศมีนะครับที่เกิดจากการปั๊มการกระแทกนะครับ แบบนั้นนะครับ ก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าผิวเหรียญของพระองค์นั้นเรียบตึงเป็นธรรมชาติ นะครับ นี่ องค์นี้ก็เรียบตึงเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ทีนี้เมื่อผิวเหรียญเรียบตึงเป็นธรรมชาตินะครับ สิ่งต่อมาที่จะเกิดขึ้นในองค์พระนะครับคือความคม นะครับความคมเราดูได้จาก ลายแกะชิ้นงานนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พระพุทธนะครับ เส้นขอบในนะครับ องค์พระพุทธเนี่ยเพื่อนๆดูที่เม็ดพระศกนะครับขึ้น เม็ดนะครับเด้งคมชัดนะครับ เป็นเม็ดๆเลย สังคตินะครับคมชัด นะครับกำไลข้อเท้ากำไลมือนะครับคมชัดนะครับ ผ้าทิพย์นะครับหรือว่าฐานนะครับคมชัดหมดนะครับ ตัวอักษรตัวฟอนต์นะครับขึ้นเป็นแท่งเป็นสันคมชัดนะครับตัวยัน5นะครับขึ้นเป็นแท่งเป็นสันคมชัดนะครับ เนี่ย แบบนี้เป็นลักษณะพระแท้เนาะ ทีนี้จุดต่อมาที่เราต้องดูคือ รอยปิ้นนะครับ รอยปิ้น ซึ่ง พระแท้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะมีรอยปิ้นตรงรูเจาะด้านหลังนะครับอย่างเงี้ย จะต้องมีรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ รอยปิ้นนะครับนอกจากเราดูรอยปิ้นตรงรูเจาะเนี่ยเราต้องดูรอยปิ้นตรงนี้ตรงขอบตัด นะครับ ตรงขอบตัดของพระแท้เนี่ยก็จะต้องมีรอยปิ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เขาตัด พระนะครับ ตัดปีกพระออกนะครับ มันจะมีการกระแทกนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการปิ้นบริเวณด้านหลังเหรียญนะครับ แต่ว่าพระองค์นี้นะครับ สร้างตั้งแต่ 2497 นะครับ เพราะฉะนั้น รอยปิ้นก็จะ เขาเรียกไง สึกๆ ทื่อๆไปนะครับ ทีนี้นะครับ จุดต่อมาที่เราต้องพิจารณานะครับ คือถ้าหากว่าพระองค์นี้เป็นพระถอดหรือพระเก๊เนี่ย บริเวณตรงนี้ที่ผมชี้เนี่ย จะต้องมีรอยถอด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยเครื่องมือ หรือรอยรูเจาะเก่านะครับ มันจะต้องปรากฏให้เห็น พูดง่ายๆ คือบริเวณที่ผมชี้เนี่ย มันจะต้องไม่มีความเรียบร้อยเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย ซึ่งบริเวณที่ผมชี้เนี่ยเรียกว่าพื้นรอบรูเจาะหูเหรียญนะครับ ส่วนตัวผมเรียกอย่างนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็ดู เนี่ยเรียบไหม เนี่ยเป็นธรรมชาติ ไม่มีรอยเครื่องมือนะครับ รอยตกแต่งหรือรอยรูเจาะเก่าให้เห็น เนี่ยพระแท้ละ และทีนี้ไอ้ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยมันจะแยกชั้นกันอยู่ เนี่ย โดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมเรียกไอ้เส้นตรงเนี้ย ที่แยกชั้นกับหูเหรียญเนี่ยว่า เส้นคั่นระหว่างหูเหรียญนะครับ เนี่ย ซึ่งเส้นคั่นระหว่างหูเหรียญเนี่ยจะปรากฏอยู่ในงานพระเครื่องเก่าๆนะครับ พระเหรียญเก่าๆ เนี่ย พระเหรียญใหม่ๆไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยก็บ่งบอกได้ว่าพระอันนี้สร้างในยุคเก่านะครับ เนี่ยอันนี้เราก็แค่ใช้เบสิกในการดูพระเหรียญนะครับ เราก็ดูได้แล้วนะครับว่าพระองค์นี้เป็นพระเก๊หรือพระแท้นะครับ แล้วทีนี้นะครับสำหรับ คนที่ชอบดูตัวตัดนะครับ นี่ให้เพื่อนๆนะครับ จับพระมาอย่างนี้แล้วก็พลิก นี่ตัวตัดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเข่า นะครับ ตรงเข่าจำไว้ให้ดีนะครับ แคปไปก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วย เนี่ย อันนี้คือรอยตัวตัดนะครับ แต่ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยตัวตัดมีตัวนี้นะครับ แต่จะมีตัวอื่นหรือไม่ หรือมีกี่ตัวตัดอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ไปจำกัดตัวตัดนะครับ เพราะว่าผมเกิดไม่ทัน นะครับ ก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลมั่วๆนะครับ นี่ตัวตัดดูตรงนี้นะครับ ตรงกับตรงเข่าเนี่ย แค่นี้เป็นพระแท้แล้วนะครับ เนี่ย อ๋อผมลืมบอกข้อมูลเหรียญอันนี้ ลืมบอกเรื่องหนึ่งไปคือพระเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีแบบ ลมดำนะครับจะมีแบบลมดำกับกระไหล่ทองนะครับซึ่ง องค์นี้สึกหมดแล้วนะครับนะครับ ซึ่งองค์นี้ของผมเนี่ยเป็นกระไหล่ทอง นะครับ เนี่ยกระไหล่เก่า เนี่ยกระไหล่ยุคปี 2500 เนี่ย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าพระองค์เนี้ย จมูกเนี่ย ยังโด่งยังดีอยู่เลยนะครับ เนี่ยแล้วเพื่อนๆดูเส้นคอดิคมกริบเลย เนี่ยพระแท้ดูไม่ยากนะดูง่ายนะ ก็แพงเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีคน เล่นหาอยู่นะในกลุ่มหลวงพ่อโสธร ก็ยังมีเล่นหากันอยู่นะครับ แต่ว่าบางคนก็คิดว่าไม่มีการสร้างนะครับคิดว่า สร้างแต่เหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าซึ่งไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ การเล่นพระเราต้อง วิเคราะห์จากชิ้นงานนะครับไม่ใช่ฟังใครเขาพูด อย่างเดียวนะครับ อันนี้ตัวตัดไม่เห็นแล้วนะ องค์ที่สึกนะครับ เพราะว่าไปหมดแล้ว สนิมกินนะ องค์นี้น่าจะจมดินมาเนี่ย แต่ว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็เคารพและศรัทธาในองค์หลวงพ่อโสธรมาก มากๆเลยนะครับ คือผมเนี่ย เคารพจน ต้องถวายตัวเป็น ลูกศิษย์ องค์หลวงพ่อเลยนะครับ เนี่ย ดูนะครับ อันนี้บล็อกหน้าคนละบล็อกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ เส้นต่างๆด้านหน้าเนี่ยแตกต่างกันได้นะครับ เนี่ยวิธีการดูพระไม่ยากนะ แล้วผมให้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ พระเหรียญเนี่ยเพื่อนๆสังเกต2เหรียญเนี้ย ดูขอบต่างกันไหม ผมไม่ได้ให้ดูลายเส้นหรือรอยตัวตัดหรือบาร์โค้ดนะเพราะว่า เหรียญนี้สึกแล้วดูไม่ได้ละ ต่างกันไหม เพื่อนๆดู องค์นี้หนากว่าองค์นี้บางกว่า สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ พระเหรียญนะครับพระเหรียญรุ่นเดียวกัน นะครับไม่จำเป็นต้องหนาเท่ากันนะครับ ไม่จำเป็นต้องหนาเท่ากันนะครับคือ หนาหรือบางเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการรีดโลหะของช่างนะครับที่สร้างเหรียญนะครับถ้าหากว่ารีดจนบางเหรียญมันก็บางถ้าหากว่ารีดไม่บางเหรียญมันก็หนานะครับ เหรียญบางหรือเหรียญหนาไม่ใช่จุดเก๊แท้ในการดูพระเหรียญนะครับ สิ่งที่เราจะดูได้ว่าเก๊หรือแท้เราจะต้องดู อย่างที่ผมบอกความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติก็หมายความรวมถึง เหรียญไม่บวม นะครับ ผิวเหรียญเรียบตึง เหรียญมีความคมชัด รูเจาะหูเหรียญมีรอยปิ้นเป็นธรรมชาติ ขอบเหรียญมีรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ตัวตัด ถูกต้อง แต่ว่าในบางองค์ที่ผ่านองค์ประกอบอื่นๆ แต่ตัวตัดไม่ถูกต้องก็อย่าเพิ่งไปตีพระเก๊นะ เพราะว่า คือเรื่องของตัวตัดเนี่ย บางทีเราก็ไม่รู้ว่าพระรุ่นหนึ่งมีกี่ตัวตัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เล่นพระด้วยการคิดวิเคราะห์แยกแยะที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ผมก็ฝากไว้นะครับ อ๋อแล้วก็ผมอยากฝากเรื่องหนึ่งนะครับ คือ เมื่อกี้ผมบอกไปหมดแล้ววิธีว่าดูแท้อย่างไรนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ คือว่าปัจจุบันสมัยก่อนเอางี้ก่อน สมัยก่อนนะครับเวลาการที่เขาจะปลอมพระเครื่องกันเนี่ยเขาใช้การถอดซิลิโคนนะครับ เวลาที่เหรียญถอดซิลิโคนนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเหรียญมันก็จะบวมจะเบลอก็คือดูเก๊ง่ายแหละ เราดูออกได้ง่ายๆนะครับ หรือสมัยนี้ก็ตามถ้าหากว่าเป็นเก๊เกรดต่ำๆเขาใช้การถอดซิลิโคนเราก็ยังดูออกนะครับ เพราะเหรียญบวมเหรียญเบลอพิมพ์ไม่มีความคมชัดนะครับ ตัวอักษรล้มโย้นะครับ ไม่เป็นแท่งเป็นสันอันนี้เราดูออก แต่ว่าผมอยากจะบอกคือในปัจจุบันเนี่ยมีการปลอมแปลงพระนะครับ โดยใช้วิธีการ forge spark นะครับ คือเอาของแท้เนี่ย ไปถอดพิมพ์นะครับ แล้วก็พอถอดเสร็จเนี่ยเขาก็ให้ช่างนะครับทำการแทงเหล็กนะครับ แต่งบล็อกพระปลอมเนี่ย แต่งตำหนิแต่งจุดต่างๆ ให้มันแบบคมชัดลึกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพอปั๊มออกมาเนี่ย ไอ้วิธีการ forge spark เนี่ยมันทำให้ มีเหรียญพูดยังไงดี เหรียญพระปลอมเนี่ย มันมีความคมชัดนะครับ มันมีความคมชัด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นพระเก๊เกรดดีๆที่ปลอมด้วยการ forge spark เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูโดยรวมนะ ผมอยากจะบอกก็คือพระแท้เนี่ยต้องแท้ 360 องศานะครับ ดูโดยรวมนะครับ ไม่ใช่ดูจุดใดจุดหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเห็นผิวเหรียญเรียบตึงเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวอักษร ขึ้น เป็นแท่งเป็นสันนะครับ มีความคมชัดนะครับ พิมพ์มีความคมชัดและจะเป็นพระแท้ไม่เสมอไปนะครับ ในสมัยนี้นะ ในสมัยนี้ในพระปลอมบางตัวมันอันตรายนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆระมัดระวังไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ รอยปิ้นนะครับ หรือเนื้อปิ้นรอบรูเจาะหูเหรียญเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆว่า ในปัจจุบันพระปลอมเขาทำรอยปิ้นออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าดูแค่รูเจาะว่ามีรอยปิ้นแล้วเป็นพระแท้อย่างนั้นไม่ใช่นะครับ พระแท้ต้องแท้ 360 องศาแท้ทุกอย่างนะครับ ไม่มีจุดสงสัยนะครับ แล้วก็มีทริคอย่างหนึ่งนะครับ ทริคอย่างหนึ่งคือพระบางรุ่น ไม่มีรอยปิ้นรอบรูเจาะหูเหรียญนะครับ เช่นเหรียญหลวงพ่อสดนะครับ เช่นเหรียญหลวงพ่อสด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปเจอพระบางรุ่นไม่มีรอยปิ้นรอบรูเจาะอย่าเพิ่งไปตีพระ อย่าเพิ่งไปตีว่าเป็นพระเก๊เนาะ ดูองค์ประกอบอื่นๆ แล้วก็ดูเหรียญแท้มาตรฐาน ของคนอื่นเขาประกอบด้วยนะครับ ค่อยพิจารณาว่าเก๊หรือแท้นะครับ เพราะว่าพระบางรุ่นก็ไม่มีรอยปิ้นรอบรูเจาะ หูเหรียญนะครับผมครับอันนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะขอจบการนำเสนอคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไปผมก็จะนำพระเก๊พระแท้นะครับ พระทราบที่ไม่ทราบที่วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดไปบ้าง ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้นะครับ หรือว่าใช้วาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากไปนะครับ ผมขออาราธนานะครับ บารมีองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะด้านใดๆนะครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากครับ